The Exit ได้เบาะแสจากคนในวงการนะคะว่าขณะนี้มีขบวนการขายข้อสอบเพื่อที่จะให้ได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยในบางสาขาค่ะไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าขบวนการค้าข้อสอบก็จะนำข้อสอบจริงไปขายให้กับสถาบันกวดวิชาบางแห่งก่อนที่จะถึงวันสอบจริงติดตามรายงานจาก The Exit ค่ะ
คนเนี่ยด้วยความที่อยากได้มากๆเข้าเนี่ย เขาก็ต้องหาทางลัด มันก็เลยทำให้คนบางคนอาจจะตัดสินใจผิดพลาด เข้าสู่กระบวนการการทุจริตดีกว่า หาสำนักติวสำนักติวเนี้ย ได้ข้อสอบรั่วมาแน่ๆ เพื่อที่จะได้แนวข้อสอบมา แล้วเพื่อที่ตัวเองจะได้สอบผ่าน
ผู้ให้เบาะแสอ้างถึงการสอบในรอบปีที่ผ่านมา เมื่อเราสอบถามจากหนึ่งในผู้เข้าสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยยอมรับว่า พบการร้องเรียนทุจริตและซื้อขายข้อสอบก่อนวันสอบจริง ผู้ร้องเรียนอ้างถึงพฤติกรรมของสถาบันกวดวิชาเอกชนบางแห่งนำข้อสอบจริงที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่ในองค์กรแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นหน่วยงานออกข้อสอบ นำออกมาติวให้กับผู้ที่เข้ากวดวิชาก่อนสอบได้
คนข้างในอ่ะเขาเปิดสำนักติวเองไงคะ
อืม
คือเอ่อคนข้างในก็มีสำนักติวของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้น เขารู้ว่าข้อสอบจะออกอะไร แล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะต้อง เอามาติวในสำนักเขาอยู่แล้วอะค่ะ บางทีก็ไม่ต้องขายให้สำนักติวอื่นๆ ก็คือเขาก็มาใช้ในติวสำนักของเขาอยู่แล้ว ใช่ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นเครือข่ายกัน
นอกจากเอามาติวสำนักตัวเองยังมีการขายไหมครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
ยังมีการขายข้อสอบไหม
มีค่ะ
อันนี้อยู่ในกรณีเดียวกันคือกรณี ที่เป็นเจ้าหน้าที่ทั่วไป ใช่ไหมพี่
ไม่ทั่วไปค่ะ คือทั้งเอามาไว้ในสำนักติว เอ่อทั้งขายข้อสอบ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือว่าเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะคะ คือผู้มีอำนาจที่อยู่ข้างในนั้น ที่ทำงานอยู่ในสภาการแพทย์แผนไทย คือผู้มีอำนาจข้างในนั้นนะคะ
The Exit ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า พฤติกรรมของสำนักติวสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยบางแห่งแบ่งการติวออกเป็นสามระดับ
แต่ละสำนักที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจมืดด้านนี้นะคะ ก็คือจะมีอยู่สามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งเขาแบ่งเป็นเกรดเลยค่ะ ว่าเกรดหนึ่งชั้นเยี่ยมนะคะ เขาอาจจะให้ตัวข้อสอบรั่วเยอะหน่อย
อืม
เกรดสองอาจจะเรียนมากหน่อย ข้อสอบรั่วก็ประมาณปานกลางที่จะให้ เกรดสามก็คือว่า ลองดู basic ว่าได้ไหม หมายถึงว่าต้องรู้ basic คร่าวๆก่อนนะคะในในเนื้อหานั้นๆน่ะก็คือว่าอันนี้ยังไม่ปล่อยข้อสอบรั่วให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้งวดหน้าไงคะเดี๋ยวต้องมาลงเรียนใหม่งวดหน้าแล้วค่อยให้ข้อสอบรั่วไปอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีแบ่งเกรดของเขาอยู่อะค่ะใช่
แปลว่าการติวแต่ละเกรดราคาไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ข้อสอบที่ถูกระบุว่าคือข้อสอบรั่วคือข้อสอบภาคปฏิบัติในสาขาเภสัชกรไทยรอบการสอบเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธออ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ในสภาวิชาชีพนำออกมาให้สำนักกวดวิชาโดยมีค่าจ้างเป็นผลประโยชน์ตอบแทน มากไปกว่านั้นพบว่าบางสำนักติวบางแห่งมีเจ้าของกิจการเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของสภาการวิชาชีพ เป็นที่รู้กันในกลุ่มของผู้เข้าสอบว่าสำนักติวไหนมีข้อสอบรั่วหรือได้รับข้อสอบรั่วมาแล้วเพื่อให้ลูกค้า และสาขาวิชาที่ข้อสอบถูกนำออกมาขายมากที่สุดคือสาขาเภสัชกรไทยเนื่องจากเป็นสาขาที่มีผู้เข้าสอบเป็นจำนวนมาก
คือเอ่อคนข้างในก็มีสำนักติวของตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้น เขารู้ว่าข้อสอบจะออกอะไรแล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะต้อง เอามาติวในสำนักเขาอยู่แล้วอะค่ะ บางทีก็ไม่ต้องขายให้สำนักติวอื่นๆก็คือเขาก็มาใช้ในติวสำนักของเขาอยู่แล้วใช่ค่ะ
ทำไมผู้เข้าสอบจึงต้องมีใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยจนต้องยอมแลกจ่ายค่าติวข้อสอบหลักหมื่นเพื่อแลกกับการสอบให้ได้ใบประกอบวิชาชีพใบประกอบวิชาชีพนี้นำไปใช้อะไรได้บ้าง เริ่มต้นจากผู้ที่จะเป็นแพทย์แผนไทยต้องเรียนตามหลักสูตรที่ได้รับการรับรอง แบ่งออกเป็นสี่สาขา คือสาขานวดไทย สาขาเภสัชกรไทย สาขาเวชกรรมไทยและสาขาผดุงครรภ์ไทย ลักษณะการเรียนแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ แบบหลักสูตรหนึ่งปีคือกลุ่มที่เรียนเพื่อจะเป็นแพทย์แผนไทยแต่ไม่ได้ลงลึกในด้านวิชาการส่วนใหญ่จะเป็นสถาบันเอกชนที่เปิดสอน แบบที่สองคือหลักสูตรสี่ปีที่เปิดสอนในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งจะลงลึกมากกว่า แต่หากผู้ที่ผ่านการเรียนสองหลักสูตรต้องการเปิดคลินิกร้านขายสมุนไพรนำเข้าส่งออกหรือเปิดโรงงานผลิตยาสมุนไพรนั้นจะต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพก่อน ซึ่งต้องผ่านทั้งการสอบภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ร้องเรียนนำหลักฐานที่ได้เข้าร้องเรียนกับปปช.และ ดี เอส ไอ เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง อีกด้านสภาการแพทย์แผนไทยมีคำแถลงชี้แจงกรณีนี้ว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงไม่ได้เพิกเฉยกับปัญหาการทุจริตการสอบ ยังคงต้องติดตามต่อว่าการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจะมีผลอย่างไร แต่อีกด้านขณะเดียวกันได้มีการประกาศผลสอบความรู้ในวิชาชีพการแพทย์แผนไทยทั้งสี่ด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีข้อสอบรั่วจริง จะเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพที่ได้รับอนุญาตหรือไม่ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนรู้เห็นทำให้ข้อสอบเกิดการรั่วไหล